สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในรายการ Piggy กับ Event The Hunt ใช่ ถ้าเกิดคุณอยากทำแล้วก็คุณกดที่ด้านซ้ายล่างนะครับ แล้วมันก็จะเริ่มเนื้อเรื่อง แล้วก็ทำอีเวนต์นะครับ ไปดูกันเลย <laughs> โอ้ย หัวฉัน ยืนอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนแล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าสำคัญ บอกว่าคุณดูเป็นคนประเภทชอบผจญภัย แล้วคุณจะมาเข้าร่วมกับฉัน ฟิลลี่ผู้ยิ่งใหญ่ในภารกิจผ่านกาลเวลาเพื่อค้นหาสมบัติอันยิ่งใหญ่หรือไม่ มาเลยตอนนี้ยังมีสิ่งที่เสียเวลาอีกมาก ฉันจะทำงานนี้อีกครั้งได้อย่างไร นี่ตั้งใจจะหนุนใช่ไหม อ้า
สวัสดีครับไหนโอ้โห ไม่ใช่แบบไม่ใช่ ฉันแอบส่องดูบ้านเลสแล้ว
โอ้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็คืออะไร ใช้ไม่ชีนพัง คุณต้องซ่อมมันให้ไวที่สุด เอ๊ะคุณต้องซ่อมมันให้ไว ก่อนที่จะโดนจับได้
โอ้โหกุญแจเลย
เฮ้ยมันสวยเนี่ย
เฮ้ย map ดี map ดีอยู่
แบบสวย
กุญแจหนังสือก็สำคัญนะ หนังสือมันใบ
จริงเลย
ก็กด
การเดียนมาการเดียนมามาหลัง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 
ไหนการเดียน
หลังแล้วอ่ะอยู่ห้องที่เราเดินมาเมื่อกี้
อุ้ย แซด
เปิดได้ไหมเปิดนะ ไม่มีของอะไรให้เราเจอ เราจะเก็บได้ดีเก็บได้เก็บได้ ไม่กด อะไรวะไม่มีอะไร
ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่มีหนังสือให้เรากดด้วยมันจะเป็นรหัสลับบางอย่าง
ใช่รหัสลับ
ติดประตูติดประตู ไม่มีอะไรเลยแมปค่อนข้างที่จะโล่ง เดินช้าใช่ไหม
อ๋อ จำได้ละไอตัว
อะไรวะ
ไอโอ๊ต Y มันก็จะมีตัวเลขหน้าที่หายไป มันจะมีตัวเลขสักเลขหาย
อ๋อในยานเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันให้แก้ในยาน
ชิด ล่ออะไรมันเนี่ยแมทรับผิดชอบได้ดิ
อะไรอย่าบ่น
แมวไม่ยอมรับผิดชอบไปเห็นไหมไม่มีใครเอา
อะไร เอ้า
ด้วยว่าได้
คน
ไอวิน นี่ไงประตู ไม่มาทำไมมาเอาอะไร มาสับคันโยกแล้วไงต่อ
เออโดนไล่ล่าด้วย Help me
โฆษณากูอีกโอ้ยใส่เลยเฮียเอ้ยมุมแรกมุมแรกมุมแรกเออบัก ไม่บัก ซ้ายยังไงอ่ะ
โอ๊ตไขกุญแจเหลืองหน่อย
ขวายังหงอซ้ายยังหงอขวา ซ้ายยังหงอขวายังหง
ไปทางขวา ไม่มีกุญแจ
อยากหนอ
สิ่งที่เราต้องการก็คือบูคลี x เท่ากับ9รหัสดันไม่เหมือนกันด้วย x 9 y 8
ผีมันติดไหมกู
x 9 y 8เออใครกดให้ด้วย
อืม นี่
อ้าวดันถูกด้วย
เออเขา
โอ้โห987เลขสวย
เกือบไว้
เออสักที
เฮ้ยแม่ มาได้แล้ว
<laughs> โอ้ย สักทีเนาะ
ซ่อมได้แล้ว โอเค หมายถึงสมบัติอะ
โอ้โหมีผีด้วย
อะไรเนี่ย แล้วเวลาคือต่อจากเมื่อกี้ด้วยนะ
เฮ้ย
ตามหลังที่แดง
กุญแจสีแดงไขตรงไหน
ไม่รู้ไม่เห็น
นี่ไงพูดปุ๊บเจอเลย
เห็นเลยไหม
โอ้ย โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ยโอ้ตาย ผีกี่ตัวเนี่ย โอ้ ผีกี่ตัววะเนี่ยโคตรเยอะเลย
บ้าจริง ฉันไม่รู้ โอ้ย โอเฮลนอนะ
น้องหน้าน้องแมวดีๆแบบน้องน่ารักเลย
ไม่เลยอะ
น้องน่ารักจะตาย
ใครบอกน่ารักขอตบ
ไงนะแม่
ใครบอกน่ารักขอตบ โอ้ยกุญแจเขียว
อืม ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็มีคนน่ารักกว่า
คือถ้าเกิดคุณจะดูคลิปนี้เพื่อเป็นการศึกษาหรือ เพื่อมาทำตามนะ ผมไม่แนะนำให้ดูคลิปช่องนี้นะ อันนี้ก็แค่ให้ดูบรรยากาศว่ามันแก้ยากแค่ไหน ให้แนะนำให้ดูก็ให้ดูช่องอื่นที่มันอธิบายได้ดีกว่าผม และใช่ ตอนนี้ผมกำลังแก้ปริศนาในการหารหัสสีจากลิฟต์ โดยการใช้กุญแจที่ผม ถืออยู่ในตอนนี้ มันจะมีตัวเลขใบ้ และใช่ ไม่มีใครรู้ว่าสีเขียวนั้นเป็นเลขอะไร ผมเลยต้องไปดู และใช่ สี ก็คือเลขหนึ่งมันจะบอกเลขอยู่ แล้วพอผมรู้จากนั้นผมก็เลยได้ทำการ ไปกดตรงสี ของ ล็อกเกอร์เซฟมั้งเรียกว่าอะไร แล้วผมก็แก้มั่วจนผ่านจนได้อะ ในที่สุดนี่คือสิ่งที่ฉันกำลังมองหาอย่างแน่นอน เจ้าไข่นี่ ตอนนี้เกี่ยวกับรางวัลของคุณ จะทำอย่างไรจะทำยังไงดี ฉันได้รับมัน ขอโทษนะเพื่อน แต่ผู้ค้นหาแล้วก็ผู้เฝ้ามัน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย